ถือเป็นเรื่องน่าภูมิใจมากๆสำหรับผู้ใช้จักรยานและนักจักรยานทุกท่าน ที่ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ได้ให้ความสำคัญต่อการใช้จักรยาน และกล่าวสนับสนุนผ่านรายการ เดินหน้าประเทศไทยคืนความสุขให้คนในชาติ เมื่อค่ำวันที่ สาม ตุลาคมที่ผ่านมา อีกหนึ่งหน่วยงานในแถวที่เห็นดีด้วยกับการใช้จักรยาน ทั้งในชีวิตประจำวันและเพื่อออกกำลังกาย คือกองพลทหารราบที่ หก ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด ที่นี่มีการส่งเสริมกำลังพลให้ใช้จักรยานในการเดินทางระยะสั้น ทั้งตัวกำลังพลเองและครอบครัว รวมถึงจัดให้มีกองทุนกู้ยืมเพื่อซื้อจักรยาน สำหรับกำลังพลที่มีรายได้น้อยแต่ภาระมาก
จักรยานคันหนึ่งมัน หลายบาทนะครับบางคันเนี่ย หมื่นสองหมื่นนะครับกำลังพลนี่ไม่มีทุนทรัพย์ที่จะไปซื้อเงินสด นะครับทางผู้จัดการกองพลพลตรีธรากรธรรมวินทร์เนี่ยจึงได้ หาเงินมาก้อนหนึ่งนะครับ จำนวนทั้งหมด สี่แสน บาท นะครับมาเป็นกองทุน จักรยานขึ้น โดยให้กำลังพล ที่อยากจะมีจักรยานไปปั่นเนี่ยผ่อนชำระนะครับผ่อนชำระ โดยคิดดอกเบี้ยตาร้อยละสี่บาทต่อปีก็เดือนหนึ่งก็ส่งกันคนละ สี่ห้าร้อยบาทก็ ไหวฮะ
ในส่วนของการปั่นจักรยานนะครับโครงการจักรยานเสริมสร้างสุขภาพของเราที่ได้ดำเนินการขึ้นนะครับก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับกิจกรรมแรกก็คือกิจกรรม Car Free Day คือหนึ่งเดือนมีหนึ่งครั้งกำลังพลปั่นจักรยานจากบ้านพักมาทำงานสำหรับกำลังพลที่อยู่ข้างนอกค่ายนะครับก็จะมีจุดรวมให้จอดรถยนต์ไว้แล้วก็ปั่นจักรยานมาทำงานนะครับ เจ็ดถึงสิบ กิโลครับภายในค่ายปั่นไปเยี่ยมชมโครงการต่างๆที่ผู้บัญชาอยากให้กำลังพลไปดูก็จะปั่นไปดูตามโครงการต่างๆครับ
ผมขออนุญาตเสริมเพิ่มเติมตรงนี้แล้วกันครับ นอกจากที่ประโยชน์ที่จะเกิดกับสุขภาพ เกิดกับ การ เกิดกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ตามที่ได้เราทราบมาอยู่แล้วนะครับ ผมว่าประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคือเป็นกิจกรรมภายในครอบครัว หรือว่าภายในชุมชนได้เป็นอย่างดีครับ เป็นกิจกรรมที่ เสริมสร้างให้ให้ได้มีกิจกรรมร่วมกันระหว่างพ่อแม่ลูกอย่างนี้ก็ก็เป็นเป็นอีกสิ่งหนึ่งซึ่งซึ่งเกิดประโยชน์กับกับครอบครัวของกำลังพลโดยตรงครับ
หากหน่วยงานหลักของประเทศให้ความสำคัญกับเรื่องเดินและจักรยาน โดยมีผู้ใช้หรือภาคประชาชนขานรับ เรื่องเดินและจักรยานย่อมจะสามารถเป็นวาระของชาติได้ไม่ยาก ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการลดการใช้พลังงานในระดับประเทศต่อไป อิทธิพลบารมีเกรียงไกร นักข่าวพลเมือง ชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพแห่งประเทศไทย รายงาน